โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานนะครับ ล่าสุดไปอีก1โปรเจกต์1งานด้วยกันวันนี้นะครับ วันนี้เป็นคิวของเจ้า FORZA 350 นะครับ คันนี้ขี่ตรงมาจากอยุธยานะครับ เมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะครับ ก็เป็น FORZA อยุธยานะ วันนี้มาใช้บริการนะครับ สั่งจัดชุดปิ๊บอลูมิเนียมแบบเรียกว่าขอแบบจุๆนะ แล้วก็เอาเตรียมเดินทางไกลกันเลยทีเดียวนะครับ ขอเป็นชุดเต็มนั่นเองนะครับ ไม่รอช้าจัดไปครับผมนี่นะครับ เป็นชุดปี๊บอลูมิเนียม Panther นะครับ เป็นตัว Full Option นี่ฮะ ตัว Full Option เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆกันก่อนนะ นี่ฮะ ปึ๊บ นี่ครับ มองจากระยะด้านหน้า อันนี้ผมยืนตรงแนวกระจกมองข้างนะเพื่อนนะ นี่มองตกจากกระจกมองข้างนะครับ จากระยะกระจกมองข้างเนี่ย ถ้าเราวัดระยะเนี่ย แล้วเวลาจะเผื่อเนี่ยนะครับ สามารถที่จะกะเผื่อได้เลยสักประมาณ1ฝ่ามือแนวนอนประมาณนี้ นะครับ นี่ฮะ กะประมาณ1ฝ่ามือแนวนอนประมาณนี้เผื่อได้เลย นี่ ตัวปี๊บบนนะครับ เป็นขนาดความจุ 65 ลิตรนะครับ Full Option ด้วยการติดตั้งที่พักแขนแล้วเรียบร้อยแล้วก็เบาะพิงนี่ครับ ตัวที่พักแขนก็จะเป็นที่พักแขนแบบแข็งแรงใช้ได้จริงแบบนี้เลยนะครับ นุ่มๆแบบนี้เลยพับขึ้นนะครับ เพื่อเก็บแล้วก็ดึงลงมาเพื่อใช้งานได้เลยนะครับ เก็บขึ้นแบบนี้นะฮะ แล้วยังสามารถที่จะเปิดตัวฝาปี๊บได้ปกติเลยนะครับ ส่วนตัวปี๊บข้างนะครับ เป็น Panther 38 ลิตร นะฮะ ดูด้านหลังกันหน่อยปึ๊บ นี่เลย ดูจากมุมของด้านหลังนะครับ ถ้ามุมนี้เนี่ยเวลาถ่ายรูปนะเพื่อนนะเจ้าของรถฟังไว้ด้วยนะ <laughs> เวลาถ่ายรูปนะ มุมนี้สวยมาก นี่มุมเฉียง 45 ลงมาเนี่ย แล้วก็ยิงเสยขึ้น นี่มุมนี้จะสวยมากนะครับ จอดโดยการวางขาตั้งข้างนะ จะสวยมากเลย นี่ครับ มองมุมนี้ดูบึกบึนดูเท่ดูเต็มแบบจุๆกันไปเลยนะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันภายในกันหน่อยว่ากล้องนะครับ ว่าตัวปี๊บ 65 ลิตรบนเนี่ยกับปี๊บข้างเนี่ย เวลาเอาออกนะครับ มันออกยากแค่ไหน แล้วก็ rack ตรงรุ่นของ Forza 350 หรือ Forza 300 เนี่ย rack ตรงรุ่นของเขาหน้าตาประมาณไหนนะครับเดี๋ยวดูที่ตัวบนกันก่อน ตัวปี๊บบนนะครับ ใช้กุญแจเพียง1ดอกนะครับไขกุญแจปลดล็อก อันนี้คือตัวล็อกก่อนนะครับ แล้วก็ปลดล็อก ที่ตัวสลักตัวนี้จะมีเราเรียกว่าปุ่ม safety นะครับ นี่ครับปุ่ม safety กดปุ่ม safety ยกขึ้นนะครับ แล้วก็เก็บชุดล็อกก่อน นะ แล้วเปิดฝาได้เลยนะครับ ตัว inner ภายในจะให้มาถือเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ส่วนที่ตัวฝาก็จะมี inner ด้วยเช่นกันนะครับ รวมไปถึง สายรัดของกันกระแทกตัวนี้มานะครับนี่ฮะ ก็ถือว่าเป็นชุดมาตรฐานนะครับปั๊บ ปิดมา ส่วน 65 ลิตรเนี่ยใส่หมวกกันน็อกได้2ใบนะเพื่อนนะ 2 ใบแบบเต็มๆใบสามารถวางได้เลย ชุดล่างนะครับ ชุดล็อก กดสลัก safety แบบนี้ครับดูอีกครั้งนะ ไขกุญแจนะครับนี่ฮะกดล็อกกดสลัก safety นะครับแล้วก็เก็บสลักก่อนเสร็จแล้วเราดึงตัวปี๊บเนี่ยมาทางด้านหลังหรือจะอุ้มแบบลักษณะนี้ก็ได้นะครับเอาแบบที่ตัวเองถนัด นะครับดึงมาเลยแบบนี้ปึ๊บ ที่ตัวถาดนะครับชุดนี้นะครับเลือกที่จะจัดในส่วนของตัว rack ท้าย GTR สีดำพร้อมกับใช้ตัว กันตกของรุ่น 300 แบบนี้นะครับอย่างที่เราย้ำกันเสมอนะครับว่า FORZA 350 จะต้องเปลี่ยนกันตกตัวนี้เป็นรุ่น 300 นะครับผมนี่ฮะ rack ข้างตรงรุ่นนี่ครับ rack ข้างตรงรุ่นจัดทำให้กับ FORZA โดยเฉพาะ เดี๋ยวเราถอดปี๊บข้างกันหน่อยนะครับมาดูมุมนี้ก็ได้นะครับมาดูมุมนี้ครับ ในส่วนของตัวปี๊บข้างเวลาถอดนะครับ ปึ๊บ ไขกุญแจ1ดอกเนี่ยสามารถไขได้ทั้งสองข้างนะครับกุญแจ1ดอกใช้ได้ทั้งสองข้างเลยหมุนครับ กดล็อก นี่ล็อกกดล็อก ปึ๊บ เก็บสลักนะครับแล้วก็จับปี๊บยกแบบนี้ยกเฉียงขึ้นมาทางหลัง45องศานะครับปึ๊บแบบนี้ฮะนี่ นะครับหลักการทำงานของมันง่ายๆครับที่ตัวปี๊บเนี่ยเขาจะเป็นสลักตัวเมียส่วนที่ตัว rack จะเป็นสลักตัวผู้แบบนี้นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ที่เรายึดกับตัวชุด rack ข้างเนี่ยนะครับอะแดปเตอร์เป็นเหล็กหนา 9 มิลนั้นเพื่อนนะเหล็กหนา 9 มิลแข็งแรงทำสีระบบอบสีระบบ powder coat ให้อย่างดีเลยนะครับมาพร้อมกับชุดล็อกปี๊บเขามาตรฐานเลยสำคัญที่สุดก็คือชุดค้ำหลังตรงนี้ฮะที่มันจะรักษาสมดุลไม่ให้ตัวปี๊บแกว่งไปแกว่งมาระหว่างที่เราบรรทุกของและมีน้ำหนักนั่นเองนะครับก็ถือเป็นดีไซน์ของทางร้านเรานะนี่เวลาติดตั้งหรือเวลาใส่ปี๊บก็ไม่ได้ยากเลยนี่ครับ ก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งมองจากด้านข้างครับถอยหลังไปนิดนึงมองจากด้านข้างมองแนวตรงๆนะครับตัว rack ข้างเนี่ยถ้าเราวิ่งเปล่าๆเดี๋ยวตอบคำถามให้นะครับแต่หลักข้างเขาวิ่งเปล่าๆวิ่งในเมืองเนี่ยมันไม่ได้เกะกะอะไรเลยถ้ามองจากแนวนี้เนี่ยนะครับ ถ้ามองจากแนวนี้เนี่ยไม่เกินแฮนด์สำหรับ rack ข้างเปล่าๆนะ เดี๋ยวตอบคำถามเจ้าของรถเขาอีกคำถามหนึ่งว่าเจ้าของรถเองก็มีความกังวลแล้วก็ ยังแอบสงสัยอยู่นิดนึงว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เดินทาง นะครับเราไม่ได้เดินทางแล้วเราเก็บตัว ปี๊บข้างเนี่ยไว้ที่บ้านแล้วใส่เฉพาะปี๊บบน แล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงครับ ปี๊บบนเวลาใส่นะครับ ปึ๊บ ใส่สลักสีสลักให้ตรงกัน นะครับเล็งให้ดีนะครับ เสร็จแล้วก็ ดันตัวปี๊บหรือตบตัวปี๊บไปข้างหน้าเวลาตบตัวปี๊บไปข้างหน้าก็อย่าลืมนะครับว่ารถเราจอดอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงนะไม่งั้นเดี๋ยวรถไหลไปข้างหน้าด้วยมาดูด้านนี้ครับ แต่แล้วเอาตัวล็อกตัวนี้เกี่ยวกับชุดล็อก เพื่อล็อกปี๊บ นี่คือรูปร่างของเขาลองถอยหลังไปดูไกลๆนิดนึงนี่คือรูปร่างของเขาเวลาที่เราไม่ได้ใช้ปี๊บข้าง วิ่งในเมืองนะฮะ วิ่งในเมืองโดยใช้แต่ปี๊บบนนะครับ ระยะของเขาเนี่ยตัวปี๊บบนจะกว้าง 60 เซนก็จะไม่เกินกระจกไม่เกินปลายแฮนด์ นะ ขี่ได้มุดได้ปกติเลยใช้ชีวิตได้ปกติเลย นี่เราลองใส่ตัวปี๊บข้าง แวบ ปึ๊บ ปี๊บข้างหน้า นี่เดี๋ยวกัน เดี๋ยวใส่กล้องโอเค ปึ๊บ เรียบร้อย ปั๊บ เล็งให้ได้4หมดแล้วตบตัวปี๊บไปข้างหน้า เล็งสลับ เก็บสลับปึ๊บ เป็นอันเรียบร้อยก็จะได้ชุดปี๊บอลูมิเนียม3ใบและพร้อมออกเดินทางนะครับไปสัก7วันก็แล้วกัน <laughs> สำหรับเซตนี้นะหรือถ้าใครเป็นเจ้านายตัวเองมีบริษัทของตัวเองไปเลยครับไปทั้งเดือนนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับผมสนนราคาชุดนี้ทั้งชุดนะครับมีตัวปี๊บบน 65 ลิตรถาดล็อกแหลกท้ายกันตก ที่พักแขนเบาะพิงปี๊บข้างแหลกข้างนะครับอุปกรณ์ครบนะฮะเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราไว้วางใจนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตอีกทีวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ